นูหลังเวที
ผู้ใดสิมีเงินผู้ใดอยากมีบ้านก่อนเอาทุกคนคลิปนี้เม้นมานะว่า
ให้ทายค่ะมื้อนี้หนูกับพ่อกานต์ชัยกินอิหยัง
ควรมีบ้านหรือมีรถก่อนดี
คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกัน
สำหรับข่อยก็คือควรจะมีรถก่อน
เอาผัวก่อนเลยอันดับแรก
ฮะ
อันนี้หอมแก้มหลายมาได้ไหม
ว่าได้ก่อนครับ
เอาผัวก่อน
โออันนี้ได้แล้ว
บ่
แมนต้องส่งเสียผัวอีกบ้องสิบ่
เอ้า
แม่นมันจังมีแรงบันดาลใจ
ยิงแม่คือมีน้ำซุป
เจ้าคือมีเรือนหมู่แท้
ยิงแม่คือ VIP แท้
มึงเรื่องหนังหนามึงเนี่ย
มึงก็ขอตัวมึงอยากได้มึงก็ขอเพิ่นตัวอ้ายขอน้ำซุปแหน่เอาน้ำซุปมาอีกแน่วาจั่งสิ
เอาติ
เพราะงั้นก็ไปตักเอาอยู่ครัวนี่น้ำซุปคือไอ้ฮอดนี่นี่นี่มึงสิเอาซุปส่ำใดนี่ซุป
ซุป ซุปลานี่แหล้ว
เออ
ก็นั่งล่ะเป็นคนไปตัก
นั่นล่ะกระสดบัดนี้มันแซ่บกว่าซุปน้ำซุป
เอ้ย
เอาเลยคือบ่กินเลย
ธรรมดา อืม
ก็อยากอยู่
สั่งแตะกอนหมู
อืม
สั่งแตะกอนหมู่พุ่นแหม เมนูเด็ดค่ะ อันคะน้ากุ้งสดหมูกรอบ
สั่งหยังอ่ะ
โชคดียังมีร้านค้าไว้ให้เราอยู่ให้เราอยากตอนหลังเวที
เพื่อนไม่คบหรือไม่คบเพื่อนพ่อ
มาแล้วอีเต
ก็ไม่อยากคบนะ เพราะว่าไม่มีอะไรให้น่าคบ แต่ละคน
แรงมาก
ก็ไม่มีอะไรให้น่าคบเลย
เต้เปิดช่องในไลฟ์โดนไปแล้วเหรอเต้
อุ้ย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 
เต้มึงเปิดช่องในโดนไปได้แล้วนั่น
ยังไม่ถึงเดือนเลย
จักคนจะติดตามเหรอ
หกพันกว่า
คุณ ก็ย้อนขยันไง
พี่น้องขอฝากซองในเด้อ
อ่า
เต้เต้ลำเพลิน Official ครับฝากในเด้อพี่น้องเด้อ
เต้เต้ลำ
ฝากกดติดตาม
ใครก็อีเปียว
อันสายา
ในเด้อ
อีเปียวบ่ไทย
มั่นค่ะ
คางแตกลำเพลิน Official
บ่แมนไม่ใช่ปอเอิ้นมึงว่าหยัง
ครูกายแก้วลำเพลิน Official
เออ มันมีความคล้ายอยู่เด้
ขอบคุณค่ะ อย่ากัดหมาฉันนะ ถ้ากัดหมาฉันจะจับแลกครูแหละ
แม่ปอสายเปลี่ยน ซื้อซองให้แล้ว
กูกายแก้วบ่
ครูกายแก้วลำเพลิน Official
เปรียวเลยปังแท้
เปอเปอร์มาเข้าเข้าเข้าข้างใน
เราบอกว่ามึงใส่ซื้อนี่เลยผู้ติดตามขึ้นแสนภายในเดือนหนึ่งแล้วว่ะ
เอออีหลีมันก็เราต้องหาตัวตนเด้
อืม
เออเอาลูกไหมไม้มันหลาย
อย่าไปอายลูกการทำตัวตนของเราอย่าไปอาย
ไผว่า
ไม่เป็นตัวของเจ้าของดีสุดบ่เห็นกูพาเป็นบ่กูอยากเว้าหยังกูก็เว้าในคลิปโปกๆไปจั่งซี้ล่ะ
เออ
กูบ่ได้ไปเว้าพื้นผู้ใดพาดพิงไผคันว่ามักผู้ใดกูก็ด่าลงคลิปเลยล่ะบ่เห็นบ่แม่ใหญ่ไลด่าลูกด่าเต้าเห็นว่าคนเบิ่งดีว่าซั่นเ
หัวหลังหันค่ะพี่น้อง
อืม
ขาก็บ่ได้ด่าเลาเดะล่ะ ด่าเบิ่งเลาแหมเลาสวนคืนว่าซั่นหงายหลังเงิบ
ก็ที่แรกๆแล้วเขาเจ้าด่าอยู่
ด่าซุมื้อมันกลายเป็นมันกลายเป็นตัวตนไป
เขาเจ้าบ้านหู
เขาจะเริ่มชิน
แล้วไง
เขาเจ้าบ้านหูว่านิสัยเราเป็นสั่น
เรารู้จักว่าแม่ใหญ่ไลด่านี่ลูกก็มักเดะบัดนี้หัวเยอะๆมักหลาย
พี่ไหนแห้งมาก
ที่แรกไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าสิว่านิสัยดอกที่แรก
พี่เบียร์ไหนแห้งมาก
เออ
ก็สิว่าแนวอื่น
ว่าสอดอตินั่นเห็นบ่ไอ้การฮอดดี้หลอกด่าเจ้า
ว่า
เขาเจ้าก็เลยชินกับเราไหม
อืม
อืม
ชินกับคำด่าคำหยังเรา
เหมือนญ้องเนาะแต่ว่าแอบด่าอยู่เดะ
เมื่อใดเราบ่ด่าแสดงว่าเราบ่ปกติ
สุดยอดแล้วเนาะเขาต้องเอาขึ้น
ถ้าเลาบ่ด่าก็แสดงว่าเลาบ่รักสูล่ะ
ท่านบ่ได้มือน่ะแสดงว่าเมื่อย
บ่แม่นมันต้องมีผิดปกติเด้คันมื้อนั้นบ่ด่านี่
ท่านเว้า
เราสิซึมแสดงว่าเราบ่สำบาย
ผิดปกติทันทีเลย
แม่นบ่
คันเราซึมนี่แสดงว่าเราบ่สำบาย
จั่งซั้นแหล้วสูก็เป็นโรคจิตมักเลาถูกถูกเลาด่าเนาะ
มักให้เลาด่า
อืม
คันบ่ด่าก็ไปกวนเลาให้เลาด่า
คืออีเปียวนั่นล่ะอีเปียวบ่ถูกกูด่ามื้อใดนอนบ่หลับ
อ่า
ไปแหย่ให้ด่า
อืมแย่ด่า
อย่าว่าแต่ลูกแต่ FC มาถ่ายรูปแล้วยังด่าเขาหาเด็กด่ามึง
เจ้ไลเลามีความสุขในการด่า
แม่น ม่วนเด้อ
ม่วนแล้วเนาะ
คือยังมีดีอัตรส
น้ำซุปแล้วซุปนี่อยากแต่น้ำซุปปรุงอะไร
อืม
อย่างวะ
น้ำซุปคือหาซุปบ่
ฝนมาแล้วฝนฝนมาแล้วสิได้พักผ่อน
เอา
ตกอยู่หรอกครับแต่ว่า
โอ้สบายบานบ่ปกติแล้วล่ะกู
เมนูวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวก็รับแล้วบ่ได้เด้
ขนาดกุ้งสดอร่อยมาก
เริ่มได้กันแล้วดิมากันว่าปกติที่จริงพ่อเป็นกันไหม
ว่าเขารับเจ้าของบ่ได้
ลูกไผ่กับลูกชายโอ้ลูกลูกสาวกับลูกไผ่ลูกเคยเจ้า
หลายเป็นคนเรียบร้อยพูดหน่อยนะรักจุดเป็นยังไง
โอ้ย
มาเป็นเศษพูดน้อยน่ารัก
หน่อยน่ารักพะนะ
ว่าเขาแถมเงินมันแหมมือขึ้นแหมเพิ่นแถมเงินมันอยู่หนาเวทีมันไหลเขาเพิ่นลงพื้นแหม
เสียงตกเป็นประกวดเสียงหัว
ไหนกูให้ข่อยไปเลี้ยงบาท
กองดากไหลลงพื้นแหมไหลถึงแป้นแหม
จนเหี่ยวแตก
พ่อกานต์ชัยเล่าสอนเรื่องมารยาทเด้ต้องมารยาทดี
มือนึงนี่ถือไม้เด้มือนึงกำเหรียญเขาสิถ่ายรูปเขาสิจับกันได้เอาจ้ะว่าข่อยโอ้ยข่อยอยู่สิล่ะข่อยสิเฮ็ดจังได๋เนาะเหรียญเหรียญก็เลยเอาวางไว้ตักขนาดลูกคือมาเหรียญหายเบิดลืมมาเขาเหรียญหายหมดเลย
เสียงหัวมันบ่มีผู้ใดคือมันในปัตตภี
แล้วมันหล่นไปใส่ละบุญอาหารใส่เหรียญแม่
เมื่อได้ไปล่ำใกล้ๆบ้านก็ส่วนไอ้ส่วนไส้ไปนอนอยู่บ้านน้ำแน่
เฮ้ยไอ้รับมีเห็นไม่นอนบ่มันสิหยิบท้องไก่บันกับพ่อนี่
ไปตัวเนาะ
แต่ว่าบ่มีหลังคาบ่มีเสาบ่มีหยังนะมีแต่พื้น
เฮ้ยเฮ้ยแต่พื้นไว้
ที่พ่อนอนตากแดดห้องน้ำก็
ไปบ่อ้ายไปบ่
ต้องมีเสียง
จะไปอยู่ดิ
อันนี้ก็ได้
ที่ไหนก่อนล่ะ
ไปถ่ายคลิปก็ได้ครับแต่ว่าผมอยู่นอน
วัดมีบ่วัด
เป็นเดินๆนี่แหละ
โอ้ย
วัดแห่งแต่บ่เป็นตานอนวัดน่ะผ่อนชักว่าเงินคนอีกวัด
ผมเจีย
หาพ่อมึงหรือเปล่าค่ะ
ตามมาค่าจอดรถที่นี่
ขั้นละหาทิปสิติ
อย่าแต่บ่คันละ50ตีบัตรฉันน่ะคันละร้อย
ผูกเชือกไว้ว่าลัดลัดทางไว้ยานคนเขา
ห้องก็หา
ปวดโค
ผลประโยชน์เฮาก็ไปหากลางเสือกไว้หมองไหนมันของบ้าน
เอาพ่อไอ้พวกไหนจะหมู
ไปยังเก็บโต๊ะบ่
เก็บค่ารถ
บางคนมันบอกว่า
บ้านเขาได้ไหมบ้านเมืองว่างโบสถ์ท่านในแล้วอยู่สร้างของน้ำไปถามหมอลำเนาะ
อืม
บักหลายห้อง
เนี่ยเนาะ
เดี๋ยวว่าเป็นหยังของเรา
มาค่ะพี่น้องโอ้ย
พูดเลยเหรอ
เอาผู้ใดแล้วมาเปิดเลขสิทธิ์ใส่หมู่โอ้ยพี่น้องมาเปิดลิขสิทธิ์ใส่หมู เรียบร้อย
คณะใดล่ะสู
เขาหน้าใดล่ะวู
สามหนุ่มสิบบันเทิงศิลป์
ใส่เดี๋ยวนี้
นี่เด้รถแห่นี่เด้
คุณแม่
รถแห่อิหยังดัดสู
อย่าไปท่วง
พ่ออยากได้แอบบ่
กูมีแล้ว มึงเอาเลยไปไปเพื่อนมึงเลย เอาเลยลูกเอาเลยเดี๋ยวกูจัดให้
พ่อให้ลาบ่
เออ
ดาวให้
ดาวให้เลย
หลานก็เกรงใจพ่อแต่ปกติบ่เกรงใจแบบนี้เด้
เอาเลยเอาเลยอยู่กับลูกกับผัวมึง
สิบ่ขี่กันอยู่อะอยู่ในหัน
เอาเถอะ
มันแย่กันเนี่ยพ่อมันอยู่ยาก
เอาเถอะสามหลด
ไม่มันเป็นแต่เหียนแท้
มันแย่กันอยู่แม่มันอึดอัดเนี่ยมันอยู่
มาหลอกก็มา
นี่แม่งอยากแต่ว่าท่านกีบทั้งกินทั้งทายพุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียมาทีละสาม
กำลังม่วนมื้อนี้กินข้าวกับน้องโอโลครับน้องโอโลบอกว่าอันนี้คือน้ำซุปพี่น้องพี่น้อง
มันคือโอโลโอโล
น้ำซุปหมา
เอาน้ำซุปแบบอะไรวะ
เอาก็น้ำซุปไง
คลิปเลิศหลา
เขาเขากำลังยิงสิไหมเขากำลังกำลังตักน้ำซุปของปากไอ้น้ำซุป
มันอึ่งบ่
อยากว่าจริงไหมกี่ตอบว่าจังไหนจริง
พ่อพ่อลารับสองคนนี้บ่ได้แล้วว่าเจ้ามาปกติ
รู้สึกว่าเริ่มจะเริ่มเริ่มไปทางเขาแล้วครับเริ่มจะมาปกติ
เลยค่ะพี่น้องคะน้ำมูกเริ่มไหลแล้ว
ไกลเติมแล้ว
ฝนหนักสิตกแห้งๆเนาะ
ไม่
เลยน้ำน้ำซุป
ว่าไปกะ
บ่อยู่บ้านไอ้ไหมมันแรง
ไปเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังเนาะ
ไม่ได้ว่าอยู่นี่เด้อเด้อ
ไปตกซะหน้าเนี่ยเด้อฝนด้วยนะยังอยู่โน่นอยู่ให้มันไถแบบบแกนบางอย่างเนี่ย
มีแต่เนี้ยอาจจะจำเนี่ยอันนี้ก็ต้มปลาเนาะต้มปลา
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
จักหน่อยสิเป็นป่นปลา